เอาละครับวันนี้นะฮะเราอยู่กันใน GTA Vice City นะครับรถไปโดนอะไรมาเพื่อน
Come on, son.
<laughs> Come on son เราอยู่กันใน GTA Vice City ในภาค Trilogy นะครับภาคที่เอามา remaster ใหม่นะฮะ เพิ่งออกมาไม่กี่วันนี้เองนะครับแต่เหมือนกับว่าบน PC มันจะมีปัญหานะฮะผมยังไม่สามารถซื้อบน PC ได้แต่อดใจรอไม่ไหว เลยจัดบนเครื่องเพลย์ก่อน เราเข้ามาในเกมนะครับผมยังไม่ได้เริ่มเนื้อเรื่องอะไรนะฮะเราเข้ามาดูก่อนว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างในความรู้สึกในการเล่นนะครับ อันดับแรกเลยคือ frame rate นะฮะ smooth มาก ท้องฟ้า พื้นทรายนะครับ texture มันดูดีขึ้นอาจจะไม่ได้ดูสมจริงอะไรมากแต่ว่ามันดูเนียนตาขึ้น และที่สำคัญเลยนะฮะ ผืนน้ำนะครับ น้ำใสขึ้นมาก ในภาคที่ไม่ได้ remaster เนี่ยน้ำทะเลกับ Tommy เป็นอะไรที่ไม่ถูกกันนะฮะแต่เมื่อมา remaster ใหม่แล้วน้ำทะเลจะใจดีขึ้นไหม Tommy ว่ายน้ำเป็นหรือยัง อ่ะลองดูสิ เดินลงไปเลย กล้าหน่อย Tommy โอ้โหดูความ smooth ในการเดิน ถึงแม้ว่าหน้าตาจะเปลี่ยนไปนิดนึง เดินไม่ได้ลึกไหมก็ลงได้อยู่นะ ลงไม่ได้อยู่ ลงมาแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนมุมกล้องสิไปดูใกล้ๆเออ มุมกล้องเปลี่ยนเองอีกแล้วอ่ะ เดินได้อยู่ HP ลด HP ลด เฮ้ยเดี๋ยว Tommy น้ำไม่ได้ลึกเลยนะโอ้โห สำหรับวันนี้นะครับเข้ามาเนี่ยคงไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องนะฮะ แต่จะมาลองดูว่าสิ่งที่เคยทำไปในภาคเก่าเนี่ยพอ remaster แล้วเรามาลองทำดูมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาเริ่มจากพวกสูตรโกงก่อนละกัน อันเก่าเนี่ยผมเล่นบน PC นะฮะมันคนละแบบกัน เม็ดฝนเม็ดเบิ่มเลยเต็มหน้าจอเลย นี่คือฝนตกอ่ะพอดีเลยฝนตกเรามาหยุดฝนก่อน อ้อได้นี่ไง สูตรใช้ได้ เมื่อกี้ปรับนะฮะให้กลายเป็น ฝนหยุดนะครับให้แดดออก แต่เวลามันเป็นตอนเย็นพอดี ขึ้นมาไหม ผมกดสูตรไปแล้วนะฮะขึ้นมาแล้ว เรามาลองบั๊กดูบั๊กเดิม ที่เคยอยู่ในภาคเก่านะฮะ <laughs> โอเคเอ้ยเดี๋ยวต้องไปที่ทะเล ดูแขน <laughs> แขนคนซ้อนเดี๋ยวเลย ทะเลอยู่ไหนเนี่ย เอาวิ่งตามกันอยู่ตำรวจกับโจรโจรวิ่งเร็วมาก ไปแถวชายหาดนะฮะพื้นทราย ต้นไม้ดูดีขึ้นนะ ภาคเก่าจำได้เป็นเหมือนภาพมาแปะไว้อะกระดาษแบนๆนะครับ อันนี้ดูดีขึ้น อือฮึ แต่ไม่คุ้นเลย ใช้จอยเล่นไม่ค่อยคุ้นเลย GTA นี่เจอแล้วมา ไปที่ทะเลนะฮะ ดูจุดที่รถพอสามารถลงไปได้ ตรงนี้ แล้วก็ ฮะ โอเค ค่อยๆถอยหลังลงไป <laughs> ค่อยๆถอยหลังลงไประวัง Tommy ลงไปด้วย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ ลงไปทีนิดนะฮะ ดูที่เลือด Tommy พอเริ่มลดแล้วก็ ถือว่าได้ นิดนึงนิดนึง โอเคเหมือนจะได้แล้ว เหมือนจะได้แล้ว จริงด้วยได้แล้วนี่ไง บนพื้นจะได้ยินเสียงเหมือน โดนเหยียบ เดี๋ยวนะมันปรับอันนี้ยังไง เนี่ยเสียงเหมือนเหยียบเรื่อยๆนะฮะ คนไม่หายครับ คือบั๊กนี้เนี่ยพอลงไปในน้ำเมื่อกี้ผู้หญิงหลังเราเนี่ยต้องหายไปแล้วได้ยินเสียงแต่รถเหยียบคนนะฮะ แต่นี่ผู้หญิงยังอยู่ ไม่หาย คือมันจะมีบางมุมกล้องที่ผู้หญิงจะหายไปเลย อันนี้ยังอยู่ครบ ขับรถซิ่งขับรถซิ่ง <laughs> เฮ้ยเพลินดี เป็นไงครับไงครับ นั่งรถชมวิว สบายไหมครับ เอ้ยลงไปในน้ำขึ้นไปขึ้นขึ้นขึ้น เกือบ ไม่หายอ่ะ โอเคแต่บั๊กใช้ได้อยู่ นะเป็นรอยเลือด เป็นคราบเลือด ติดล้ออยู่ โอเค ลองลงจากรถ เขาก็ไม่ลงเขาก็นั่งอยู่อย่างนั้นโอ้ยหลอนอันนี้หลอน เป็นร่างที่ไร้วิญญาณไปแล้วโอ้ยมีปืนอยู่ตรงนี้ พูดถึงปืน ผมว่าเรามา ติดอาวุธให้ทุกคนบนเกาะนี้ดีกว่าเฮ้ยโอ้ย ทุกคนถืออาวุธ เป็นเมืองที่แบบเอ้ยอะไรเนี่ยข้างล่างปลาเหรออุ้ยอุ้ยข้างหลังยิงกันแล้ว ยิงกันแล้วครับยิงกันแล้วครับ อยู่ๆก็ยิงกัน <laughs> ปลาเหรอเนี่ยเอากระโดดลงน้ำ อ๋อคนละแก๊งอันนี้คืออะไรปลา มีปลา มีแมงกะพรุน ไปดูในเมืองตอนกลางคืนดีกว่าแบบวุ่นวายนะฮะโอ้โห บอกอย่าให้หยิบปืนขึ้นมายิง ไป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  วุ่นวายเหลือเกิน โอ้ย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  รถเป็นอะไรรถเป็นอะไร ล้อ ว่าแล้วล้อล็อก ล้อพัง <laughs> ไปหัวร้อนมาจากไหนกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีอาวุธเพิ่งเริ่มเกม ใจเย็นกันหน่อย ตำรวจช่วยหน่อยดิโอ้ยโอ้โหเรียบร้อย ประภาคารนะครับ มีของให้เก็บด้วย Hidden Package มี100อัน ตรงนี้เป็นชั้นที่ออกไปเดินได้ เฮ้ย ออกไปสิ ทำไมออกไม่ได้ อือฮึอ่ะ โอเค เฮ้ย มันปรับมุมกล้องไม่ได้ครับตรงนี้ ปรับมุมกล้องออกไปดูไม่ได้ ไม่เหมือนในคอม เดี๋ยวตก ข้างบนขึ้นไม่ได้ ออกมาตรงนี้ได้นะฮะ นี่ไง เป็นมุมมอง ไม่มีอะไรเลย โอเค มุมกล้องมันปรับตามใจไม่ค่อยได้ ไม่มีอะไรนะฮะ บนประภาคาร มันมีบั๊กที่ทำให้เราตกไปใต้แมปได้นะฮะ ค่อยๆขับไป เราต้องใช้รถด้วย อ่ะฮะ จอดรถประมาณนี้ แล้วก็ออกมา โอ้เดี๋ยว Tommy เดี๋ยว <laughs> จอดชิดเกินไป โถ่เอ้ย รถพยาบาลนี่แหละ ง่ายกว่าเยอะ หลีกครับหลีกครับหลีกครับ หลีกทางรถพยาบาลหน่อยครับ หลีกครับหลีกครับหลีกครับหลีก โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถระเบิด <laughs> โอ้ โทษที หาคันใหม่อีกอันนี้ก็ได้ รถกอล์ฟก็ได้ โอเค ประมาณนี้น่าจะได้มั้ง โหรอยเท้ามี รอยเลือดด้วยฮะถ้าเราไปเหยียบมา มานี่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 เร็ว มา เอาตกน้ำไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะขับไปข้างหน้านิดนึง สักคนหนึ่งครับมานี่ก่อนเร็ว มานี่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 เร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ๊ยลงน้ำทำไม โอ้กดเปิดประตูแต่ลงน้ำ มี frame rate ร่วงอยู่บ้างเป็นบางครั้งนะฮะแต่ว่าก็โอเคอยู่ ไม่แน่ใจว่าบน PC มันจะ smooth กว่านี้ไหม แต่น่าจะปรับได้เยอะกว่า ระวังระเบิด <laughs> โอ้ยมันไปยากจริงตรงนี้ กระโดดลงน้ำกันเองอ่ะ ฮะ กี่คนแล้วเนี่ย <laughs> จะกระโดดทำไม ว่ายน้ำกันไม่เป็นสักคนเกมนี้ มานี่สักคนหนึ่ง มา ตามมาตามมาตามมา โอเค ได้ไหมได้ไหม ฮะ นี่ไงได้แล้วโอเค Tommy นะโอ้โหทะลุพื้น ยังใช้ได้อยู่ พยายามอย่าเดินขึ้นไปบนอันนี้นะฮะ บนผิวน้ำมันจะกลายเป็นว่าเราอยู่บนน้ำแต่มันบังคับยากมาก Tommy หน้าชัดมากเลยเมื่อกี้ เราตกมาข้างล่างนะฮะ เดินบนใต้ผิวน้ำ ในโลกใต้น้ำของ Tommy เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลือดลดเอา โอ้ <laughs> โอเคฮะ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ